อ่าสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับอ่าเวอร์ซเช่เหมือนเดิมนะครับผมก็คือวันนี้เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอ่าทดลองนะครับผม damage นะครับผมอ่าของอ่าไม่ใช่ทดลอง damage ขออภัยเพื่อนทดลองเซตนะครับผมสองร้อยนะครับผมบวกเก้ากับเซตสองร้อยบวกสิบนะครับผมว่ามันแตกต่างกันหรือเปล่านะครับผมถ้าเกิดโดนสายปิ้นยิงนะครับอันนี้ผมก็ไปยืมอ่าเซตเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ยืมอย่างเดียวนะนะครับแล้วก็ผมไปยืม ไอ ดี มาด้วยนะครับทั้งลงน้ำชาแล้วก็อันเล็กนะครับผมก็ไปยืม ไอ ดี เข้ามาเหมือนกันนะครับมาทดลอง damage แล้วกันนะครับอ่ะโอเคนะครับทีนี้เนี่ยตัวผมนะครับผมตอนนี้ใส่เป็นบวกเก้าแล้วนะเวอร์ซาเช่นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็นตัวอเล็กนะครับผมใส่เซตสองร้อยนะครับผมบวกสิบนะครับอ่าวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาให้ตัวหมัดนะครับหมัดปิ้นยิงกันนะครับไอตัวเนี้ยนะครับผมตัวลงน้ำชาเนี่ยคือคลิปก่อนหน้านั้นที่ผมทำอ่า test damage เป็น deck สาย deck พาวไปนะครับผมเขาใส่หมัด deck บวกเก้านะไอ้ขออภัยใส่หมัด deck บวกสิบนะครับก็คืออันนี้นะครับผมอ่านะครับแล้วก็ตอนเนี้ยเขารีสายมาแล้วนะครับผมรีสายเป็น deck ปิ้นนะครับผมอ่าแล้วก็เอาเอาหมัดแดนปิ้นเนี่ยนะครับไปบวกสิบอีกนะครับโอ้โหไม่รู้จะสุดไปไหนนะคนนี้นะครับผมอ่านะครับหนุ่มหล่อนะครับผมอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับก็ใครสาวๆคนไหนก็นะเออพร้อมเปย์พร้อมเปย์นะครับคุณเดย์นะครับผม <laughs> หยอกหยอกหยอกอ่าโอเคเข้าเรื่องครับอ่าตัวนี้เนี่ยนะครับผมพอใส่เป็นหมัดหมัดปิ้นไปแล้วเนี่ยนะครับผมพลังงานเนี่ยอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบแปดนะโหแม่งโคตรเยอะนะส่วนมากบัตรก็ประมาณนี้ปะนะอ่ะโอเคนะครับผมอ่าเดี๋ยวผม buff ก่อนแล้วกันนะครับก็คือ skill ที่ผมตีเนี่ยนะครับผมผมจะใช้เป็นอ่าฝ่ามือปีศาจอย่างเดียวนะก็คือฉีดนะครับผมอ่าผม buff ก่อนนะครับเช็คหมาก่อนอ่าสถิตนิรันดร์แล้วก็อิ่มเสมอนะครับผมอ่าเรียบร้อยนะครับผมอ่ะงั้นเดี๋ยวผมมา buff กันก่อนนะครับก็คือของหมัดเนี่ยนะครับผมผมจะไม่ได้ผมจะ buff แค่สาม สี่ ห้าลงไปนะนะครับผมอ่านะครับเพราะว่าที่ผมไม่ buff สองเพราะอะไรเพราะว่าแบบ skill มันไวมากอะนะครับเดี๋ยว damage มัน test ได้ไม่ยาวนะครับผมอ่ะโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับอ่าอันดับแรกนะครับผมผม test เป็นตัวอ่าสองร้อยนะครับผมสองร้อยบวกเก้าก่อนแล้วกันนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปดนะเพื่อนๆอ่ะโอเคส่วนอ่าเซตสองร้อยนะครับผมเซตสองร้อยบวกสิบนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่อ่านะครับต่างกันเท่าไหร่นะเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะครับผมอ่ะนะครับเดี๋ยวผมลองกดย้ำๆเรื่อยๆนะครับอ่ะต่อมาเซตสองร้อยบวกเก้าครับใช้ skill เดียวยิงนะนะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด นะครับ อ่ะต่อครับเซตสองร้อยนะครับอ่าเซตสองร้อยบวกสิบนะครับ อ่าหนึ่งพันนะครับสี่ร้อยสิบสี่ใช่ไหมนะครับต่างกันอยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าสิบนะเพื่อนๆประมาณนี้นะครับผมอ่านะครับโอเคเป็นไงฮะนะครับ test ให้ดูแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวยิงให้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาสรุปกันนะครับผม นะครับ อ่ะโอเคครับสองร้อยบวกเจ็ดเอ้ยสองร้อยบวกสิบเอ้ยสอง <laughs> ลิ้นพันโทษโทษ สองร้อยบวกเก้านะครับผม อ่านะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปดนะนะครับเดี๋ยวผมกดกดเครื่องคิดเลขให้ดูด้วยนะครับ ตัวเลขไม่ตัวเลขไม่ขยับเลยนะ อ่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ โอเคสรุปแล้วต่างกันอยู่ที่ประมาณสี่สิบประมาณสี่สิบนะครับผมสี่สิบนะครับ damage นะครับอ่ะโอเคนะครับงั้นก่อนจบคลิปเดี๋ยวเรามาทำสรุปกันก่อนนะครับ คือตัวเนี้ยนะครับ อ่าเออขออภัยงั้นเดี๋ยว เดี๋ยวผมให้ดูธาตุก่อนนะครับตัวเนี้ยมันเป็นสองร้อยนะครับบวกเก้านะครับถ้าธาตุผมเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยหกนะครับหนึ่งร้อยหกนะครับผมแต่ถ้าเกิดผมใส่เซต ของผมเองนะครับผม มันจะเป็น ธาตุนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้านะครับผมส่วนตัวของอเล็กนะครับผมธาตุจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบนะครับอ่ะเดี๋ยวผม test ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับผม อ่ะโอเคครับ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับว่าธาตุต่างกันหนึ่งเนี่ยนะครับมันมีผลหรือเปล่านะครับ อ่ะโอเคครับไปอ่ะเวอร์ซาเช่นะครับ หนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่นะครับผมกับตัวอเล็กเมื่อกี้นี้ที่เรา test ได้อ่า test test ไปแล้วโอ้ยจะไป test ได้เฉยเลยนะลดเฉยเลยนะครับผมหนึ่งร้อยอ่าสิบสี่ใช่ไหมเดี๋ยวลองดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่นะครับผมต่างกันอยู่ที่สิบนะทีเนี้ยนะครับผม อ่าคือธาตุอ่ะของผมอ่ะนะครับผมอย่างตัวอเล็กอย่างเงี้ยนะครับธาตุมันอยู่ที่อ่าหนึ่งร้อยสิบนะครับตัวเวอร์ซาเช่เนี่ยธาตุอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าต่างกันแค่หนึ่งนะครับถุงมือของเวอร์ซาเช่เนี่ยต่างกันที่บวกเก้านะครับผมแต่ว่าถุงมือของอ่าอเล็กเนี่ยจะเป็นบวกสิบนะครับทีนี้คำตอบก็คือว่า damage เนี่ยมันต่างกันอยู่ที่สิบนะครับผม เพื่อนๆต้องอันนี้อันนี้คือคำตอบผมก็ยังไม่ชัดเจนนะครับผมก็คือว่าอ่าไอ้ damage ที่ต่างกันที่สิบเนี่ยนะครับผมมันต่างกันที่ถุงมือหรือมันต่างกันที่การธาตุเวท นะครับผม เพราะว่าถุงมือผมอะนะครับมันมันยังไม่บวกมันยังมันยังบวกเวทไม่ติดนะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดมันบวกติดแล้วเดี๋ยวผมเอามา test ให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันนะครับตอนที่ผมไม่มีแร่นะอ่ะโอเคทีนี้เรามาสรุปกันครับก็คือว่าอ่าคำตอบของเพื่อนๆอะในใจอะนะครับผมว่ามันตอบไปทางไหนนะครับหนึ่ง damage ต่างกันที่สิบเนี่ย นะครับมันต่างกันที่ถุงมือหรือมันต่างกันที่ธาตุนะครับผมเพื่อนๆอันนี้ลองพิจารณาดูเอาเองนะครับผม อ่าถ้าเกิดเพื่อนๆคำตอบในใจเพื่อนๆเนี่ยมันต่างกันที่ถุงมือแสดงว่าถุงมือบวกเก้ากับบวกสิบมีผลนะครับ แต่ถ้าเกิดมันต่างกันที่เวทนะครับหนึ่งร้อยเก้ากับหนึ่งร้อยสิบแสดงว่า ถ้าเกิดเราบวกเวทติดหนึ่งเนี่ยแล้ว damage มันต่างกันที่สิบเนี่ย ก็มีผลเหมือนกันนะครับถือว่าเยอะเลยนะครับผมอันนี้ก็คือเพื่อนๆลองคิดคำตอบเองแล้วกันนะครับ ส่วนอ่าเซตสองร้อยบวกเก้านะครับผมโดน damage ต่างจากเซตสองร้อยบวกสิบถ้าเกิดโดน skill ปิ้นยิงนะต่างกันที่ประมาณสี่สิบสี่นะครับผมประมาณนี้ตัวเลขไม่ห่างกันเยอะนะครับเพราะว่าอย่าอย่าลืมว่า skill อ่าตัวสายปิ้นเนี่ยนะครับผมมันเป็นค่าพลังงานนะครับมันไม่ได้เอามันไม่ได้เอาความแรงเนี่ยนะครับอ่ามาหักลบกับอ่าขออภัยมันไม่ได้เอาพลังงานมาหักลบกับป้องกันนะครับผมนะครับ damage มันก็เลยทะลุแรงอยู่แล้วนะครับใครที่สงสัยว่าสายปิ้นนะครับเออแต่ถ้าเกิดถามว่าสายปิ้นโหดสุดไหมอันนี้ตอบไม่ได้อยู่ที่เพื่อนๆ อ่า จะคิดแล้วกันนะครับแต่ส่วนส่วนตัวผมว่ามันมันพอดีกันอะอย่างสายปิ้นอย่างเงี้ยถ้าเกิดจะเอามามายืนรับ damage เหมือนกับอ่าตัว dex ล้วนอะไรเงี้ยมันก็ยืนไม่ไหวเหมือนกันนะครับผมถ้าเกิดแบบ อ่าวัดวัด skill จากอ่า ต่างๆอะไรเงี้ยนะครับผมอ่าแต่เนื่องด้วยความแรงอย่างเงี้ยสายปิ้นมันยิงทะลุอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟเนี่ยนะครับผมค่าป้องกันมันมาจากพวกประดับนะครับผมพวกการธาตุเวทอย่างเดียวนะครับมันไม่ได้เอามา จากเซตบวกสิบนะครับผมอันนี้เพื่อนๆก็ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับผมโอเคสายไหนโหดสายไหนดีก็พิจารณาเองนะครับผมวันนี้ผมมา test ให้แล้วนะครับผมโอเคนะครับผมขอบคุณครับ